สวัสดีพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้ฝนตกแรงเนาะค่ะ ตกคักตกแน่ตกแต่มื้อคืน จนฮอดมื้อเช้ายังทันได้เซาตกเลยค่ะ ทางใดฝนตกแน่น้อค่ะ ทางนี้ฝนตกแรงแรง น้ำท่วมคอกงัวเบิดเลย นี่ค่ะ แมงเม่าก็ออกแล้วค่ะ แมงเม่าบินออก ถูกฝน ป๊าด แมงเม่าแหมมาหลายคักแท้ ป๊าด พวกนี้หมุนดินขึ้นมาพุ่นน่ะบินขึ้นเทิงฟ้า แหมตกแรงกว่าเก่าพี่น้อง เอ้า ว่าสิเซาบ่เซาค่ะ ตกต่อไปอีก อันขุดสระน้อยไว้บ่ต้องบ่ต้องเติมน้ำยากเด้อค่ะ น้ำเต็มสระเลย โอ้ยแรงคัก น้ำเต็มไร่นาเลยพี่น้องค่ะ ป๊าด จั่งซี้นี่ โอ้ย เป็นตาดำนาเนาะค่ะ หว่านข้าวก็สิแล้ว จ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามช่องบ้านนาซิตี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตคลองหลังบ้านให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ